ตอนปลูกมั่วๆได้กินทุกอย่าง ก็ปลูกพร้อมกันเลยนะครับ มีแตงกวานี่ครับกำลังเก็บผลผลิตอยู่ แล้วก็ปลูกถั่วฝักยาวด้วยพร้อมๆกันเลย ก็มีถั่วพูด้วย แล้วก็มีถั่วลันเตาหวานด้วย นี่กำลังตามกันมาครับ แล้วก็มีโหระพา แมงลักข้างล่างแปลงครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่โหระพา แมงลักกะเพรา โอ้โห ขึ้นแบบเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ไม่รู้จะขายไม่หวาดไม่ไหว นี่พอถั่วฝักยาวหมด แตงกวาเริ่มหมดปุ๊บ ก็เป็นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเริ่มหมดปุ๊บ ก็เป็นถั่วพู ตามกันมาติดๆเลย แล้วก็มีถั่วลันเตาหวานนะครับกำลังทยอยตามกันมา คือเอาเป็นว่าไม่ให้ว่างเลย